สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาพี่พาน้องนะครับ มาเที่ยวสะพานปลาท่าคันโทนะครับพี่น้องเอาเจ้านั่งกันว่าเพิ่นจะมีอย่างขายนะครับสะพานปลาครับโอ้ครับของรู้สึกไหลนะครับฟังถนนสองทางนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มปลา เป็นไงขายดีปะ ขายดีอยู่เนาะอันนี้ส้มปลายังครับนี่ อันนี้ส้มปลายังครับ ส้มปลาจีน โอ้ โอ้ส้มปลาจีนโลเท่าไหร่ขายโลไหน โลละร้อยเห็นบ่ โอ้ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาพี่พน้องนะครับ มาแวะมาเที่ยวมาชมนะครับ เป็นตลาดสะพานปลาเนาะ ครับสะพานปลานะครับท่าคันโทนะครับเพื่อท่าคันโทนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านผู้ชมครับ นะครับผ่านไปผ่านมานะครับสะพานปลานะครับท่านผู้ชมนะครับ สุขสบายมันเสมอมั่นเครือไม่ ความเจ็บใจให้ได้ความไข่ได้มีสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับท่านผู้ชมครับที่ท่านได้รับชมช่อง damrong Chanal เก้าสิบแปด นะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาแวะมาชมตลาดปลา นะครับตลาดปลาท่าคันโทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะท่านผู้ชมครับนะครับมามามาเที่ยวน้ำกันมาชิมีอย่างแน่ท่านผู้ชมครับมาชิมีของโยของกินนี่อย่างแน่ครับให้สมเสือกับตลาดปลาท่านผู้ชมครับมามาเที่ยวน้ำกันว่ามื้อนี้ว่าชิมีอย่างขายนะครับท่านผู้ชมครับ เอาสมปลา ปลาสมสมปลา
จ้า
ขายดีปะ
ขายดีอยู่ค่ะ
ขายดีเนาะ
ค่ะ
พี่น้องนะครับผ่านไปวัดมานะครับอันนี้ส้มปลายังครับเนี่ย
ไอ้อันนี้ปลาจีนค่ะอันนี้ปลาจีนอันนี้ปลาตะเพียนค่ะ
ปลาจีน ปลาตะเพียน
อันนี้ปลาตะเพียนไข่ไร้ก้าง
อ๋อปลาจีน ปลาจีนปลาจีนโอ้ตัวใหญ่โลอะไรครับนี่
โลละร้อยเหมือนกันค่ะมีไข่ไร้ก้างร้อย
โลละร้อยคือกันเนาะอันนี้สมอันนี้หม่ำตัวนี้ครับเป็นปะ
แมนค่ะส้มไข่ปลาค่ะ
หม่ำใส่ปลาพี่น้องนะครับ โอ้เยอะแยะเลยนะครับเป็นกระปุกแล้วก็มี เอาหอยยำยางเนี่ยครับพี่นี่ยังได้ไรหอยยำยางนี่ครับเนี่ย โอ้ครับ โอ้เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เยอะแยะเลยปลาร้าบองครับนี่ครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมไปถึงหอยย่ำยางนี่นะครับนี่ ถุงละเท่าไหร่ล่ะครับนี่
เจ็ดสิบสามถึงสองร้อยค่ะ
อ๋อถุงละเจ็ดสิบบาทสามถุงสองร้อยพี่น้อง นะครับถุงหนึ่งก็จะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับมีอยู่หาวง หาวงเจ็ดสิบบาท ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ปลา ส้มปลาปลาส้ม ส้มปลาปลาส้ม อันนี้ปลาย่างย่างปลา ต้องละเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ร้อยร้อยค่ะ
ต้องละร้อยปลาย่างงอครับเนี่ย
ปลานวลจันทร์ค่ะ
โอ้ปลานวลจันทร์ครับ ไอ้ปลาฮะนี่ส่วนมากเขาเอาขึ้นมาจากนี่มันก็ขึ้นมาจาก
ค่ะถ้าทางเรือก็มี
อ๋อ ปลาเลี้ยงกับบอกเงือกปลาธรรมชาติครับ
ธรรมชาติก็มีค่ะปลาเนี่ยก็มี
อ๋อครับครับ ไก่มาลองตอนนี้ถุงเท่าไหร่ละครับนี่
อันนี้ถุงละร้อยคือกันค่ะ
ถุงละร้อยคือกันมันบ่ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะครับ อ๋อท่านผู้ชมครับผ่านไปผ่านมานะครับตลาดท่าคันโทไอ้ตลาดสะพานปลาท่าคันโทนะครับท่านผู้ชมครับ มีภาพพี่พระน้องนะครับมาแวะมาเที่ยวมาชมนะครับตลาดนะครับตลาดสะพานปลา นะครับสะพานปลาท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ช่องน้ำร่องชาแนลเก้าแปดผ่านมาเห็นนะครับพอดีนะครับ พาพี่พระน้องนะครับแวะเที่ยวไปชมเมืองนะครับ นะครับเป็น อ่าสะพานปลานะครับตลาดสะพานปลานะท่านผู้ชมครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับ เป็นตลาดสะพานปลา อันนี้ไม่ยังปลาปะครับนี่ อ๋อกระปุกเท่าไหร่ครับนี่
โลละห้าสิบกับโลละร้อย
อ๋อพวกละห้าสิบกระปุกละร้อยครับ อืมครับ นี่กับปลาสมครับปลาสมโอ้ยปลาสมหลายครับปลาสมครับปลาสมหลายครับ หลายหลายหลายครับปลาสมครับ ครับ ปลาสมหลายครับปลาสมหลายครับ ครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งปลาใหญ่น้ำกันท่านผู้ชมครับ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ครับปลากระใหญ่พ่อค้ากระใหญ่โลเท่าไหร่ปลาห้อยพ่อค้าเนี่ย
ซึ่งเป็นโลสามสิบบาท
โอ้ยเอากระบอกแพงตัวละโลละสามสิบบาท เขาเดินเนาะครับนี่
ตาตำครับ
ปลาตาตำ ไว้มันจะบ่ส้นหักไม่ก็ยังมาลอยไป ป<laughs> ลา ปลาพนะท่านผู้ชมครับปลาตาตำนะครับมื่อนี้ผมเมืองชแนลเก้าแปดผ่านมาที่มาแวะมาเที่ยวมาชมนะครับสะพานปลาท่าคันโทจังหวัดนะท่านผู้ชมครับเป็นปลาสดปลาแห้งนะครับ ตากแดดแล้วก็มีนะครับท่านผู้ชมครับเยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลยเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับตลาดสะพานปลาท่าคันโทนะท่านผู้ชมครับ เยอะแยะครับท่านผู้ชมเลย น้องโน้ตพี่น้องปลานะครับ ปลาไม่ได้ตรงไหนไงพี่น้องนะครับ เป็นตาซื้อเป็ด ต้มยำไปเฮ็ดลาบอะไรครับปลานี่ครับนี่ นะครับ ซุปเปอร์ตากแห้งแล้วก็มีครับมาลอนตอนจันทร์พี่น้องให้ผ่านไปผ่านมาตลาดปลาท่าคันโทนะพี่น้องนะครับ เยอะๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาแวะมาเที่ยวมาชมนะครับตลาดตลาดปลาท่าคันโทนะครับพี่น้องนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมครับเพื่อท่าคันโทนะครับ ครับตลาดนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับเอาปลาล่าครับมีพี่น้อง ปลาขังโดน เห็นยังไงห้อย กำลังจัดจัดปลาใส่ถุง ครับปลาแห้งเราก็มีท่านผู้ชมครับนี่ปลาแห้งนะครับ เยอะแยะเลยนะครับตลาดนี้ครับตลาดก็เป็นตลาดปลานะครับตลาด นะครับ ใหญ่พอสมควรพี่น้องนะครับ เชื่อมจาก อ่าสะพานมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เชื่อมจากสะพานนะครับข้ามเขื่อนลำน้ำเปล่านะครับมานะครับตลาดนี้นะครับ เป็นตลาดใหญ่นะครับ ครับ ปลาปลาอีหยังเนี่ย
ปลาตาคำจ้า
มาโพดมาโพดฮะ
โอ้จ้ามันเป็นโคมาเบิ่ง
โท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  โอ
พี่มาเบิ่งพี่ลูก้
ยพี่น้องท่านผู้ชมครับ ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ เอาไปยังไงไปลาบหรือเอาไปยังไงเนี่ย
จ้าไปต้มยำเนี่ย
ไปลาบไปต้มยำพี่น้องนะครับบังดูโตบักใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่มาทำ
โอ้ยครับเยอะๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาแวะมาชมมาชมนะครับ ตลาดสะพานปลานะครับท่าโพนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ช่องน้ำร้อนชาแนลเก้าแปดพามาเห็นพอดีเลยครับ โอ้ยพี่น้องมาดูครับ มีแต่โตใหญ่ๆเลี้ยงกระบอกคือปลาธรรมชาติ
บ่เลี้ยงค่ะ
ปลาธรรมชาติปลาคือหาได้
เลี้ยงน้ำเปล่าจ้า
คือหาได้คักได้เนี่ยแต่พี่น้องมึงดูครับ
จ้า
โตบักใหญ่เลยพี่น้องนะครับ บักใหญ่เลยบักใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับ ตัวมาเลอมาล่าเลยครับพี่น้องโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปลากระใหญ่นะครับ แม่ค้าในผู้น้อยก็ปลา ปลาตัวใหญ่ครับ ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่นะครับ ปลาทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับมีแต่ปลากับปลานะครับว่าจะเป็นปลาสมปลาหม่ำนะครับ ปลาทั้งนั้นเลยนะครับ ปลาทั้งนั้นเลยนะครับปลาทั้งนั้นเลยเป็นปลาสมนะครับพี่น้องนะครับ ปลาสมนะครับปลาสมปลาหม่ำหม่ำปลานะครับพี่น้องนะครับหม่ำใส่ปลานะครับสมปลานะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ นะครับปลาใหญ่ปลาใหญ่พ่น ตะเบียนนี่กีฬาตัวใหญ่ปลานี่ โอ้ โทษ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 ครับ พ่นตัวบักใหญ่เลยครับ ปลาท่านผู้ชมครับเพราะจะเป็นปลาแห้งปลาสดปลาย่างนะครับหม่ำ ปลาครับนะครับนี่ ตลาดปลาท่าโพวัดศรีนะท่านผู้ชมนะ นะครับท่านนะครับซื้อมาครับตลาดนะครับสะพานปลา สวัสดีจ้า เฮ็ดหยังนอ คือไปขั้นอยู่ได้มาขั้นในเบื้องในแบงเป็นไหน สมปลาบ่ เอานี่สดๆพี่น้องนะครับสดๆแล้วนะครับตลาดปลาท่าคันโทนะครับท่านผู้ชมนะครับแม่ค้าเรากำลังคำคำแมนนะครับขั้นสมปลาปลาหยังเนาะครับนี่
ปลาตองจ้ะ
โอ้นี่สมปลาตองท่านผู้ชมครับ อ้าว
ไม่เยอะ
ขั้นใหม่ๆสดๆให้เบิ้งพี่น้องนะครับ ของแท้ของแท้ต้องมาที่ตลาดสะพานปลาท่าคันโท แม่ค้าก็งามงาม
<laughs>
<laughs> บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านนี้นี่ล่ะค่ะ
บ้านอยู่นี่เล่นปะ โอ้เอามีโอกาสที่มาขายปลาน้ำเหล้าครับ ที่มาขายปลาน้ำเหล้า <laughs> อ่ะพ้นขั้นในเบิ้งนะพี่น้องนะครับใหม่ๆสดๆนะครับมันนี้ช่องน้ำร้อนชาแนลเก้าแปดนะครับผ่านมาพอดีนะครับ พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาแวะมาชมนะครับตลาดสะพานปลาท่าคันโทนะครับอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะท่านผู้ชมครับ ผ่านไปผ่านมานะครับท่านที่ สิมาซื้อมาหานะครับ ที่สะพานปลานี่นะครับก็มาได้นะครับ นะครับรู้สึกว่ามันจะไปเขตแดนนะครับ ช่วงรอยต่อระหว่างอำเภอวังซำหมอกับอำเภอท่าคันโทนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ เป็นกระป๋องครับพี่กระป๋องนี่แม่นยังเนาะ
ปลาร้าบองค่ะ
อ๋อนี่เป็นปลาร้าบองครับ ปลาร้าบอง เป็นชุดก็มีนะครับ ครับ เป็นชุดก็มีนะครับ อ๋อสุกแล้วอ๋อเพิ่นเฮ็ดสุกแล้วอย่างดีพี่น้องนะครับสุกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตลาดเนี่ยครับ ตลาดนะครับเขาเรียกว่าตลาดสะพานปลา นะครับสะพานปลาท่าคันโทนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะๆเลยนะครับ ของอยู่ของกินนะครับ หาเกี่ยวกับปลาทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ว่าจะเป็นปลาสมปลาหม่ำ <laughs> ปลาร้านะครับ มีครบปลาแห้งปลาสด มีนะครับ ตลาด แต่เชื่อว่าตลาดตลาดปลานะครับ ครับเยอะๆเลยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสพาพี่พน้องมาแวะมาเที่ยวมาชมนะครับ ตลาดสะพานปลานะครับท่านผู้ชมครับ นี่กับปลาสมนะครับ อันนี้กับปลาร้านะครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ ซื้อไปทอดจะท่านผู้ชมครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
พี่น้องเอ๋ยแม่นแต่เจ็บป่วยไข้ผอมโซให้หายป่วย ฝูงหมู่ซุมพยาธิร้ายให้หนีเว้นห่างไกล แม่นจะไปขายค้าหากำไรเขตต่างถิ่น ขายของอยู่ขายของกินก็ขอให้ลุลาภได้สมใจเจ้าปรารถนา อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาดเงินบาทแบงให้โฮมเข้าเจ้าสุคน ครับขอขอบคุณพี่ขอขอบคุณน้องทุกๆทุกคนนะครับทุกๆทุกท่านที่ท่านได้รับชมช่อง damrong Chanal เก้าสิบแปด นะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาแวะมาชมตลาด หาสะพานปลานะครับอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ซอยกดติดตาม ให้กับช่อง damrong Chanal เก้าสิบแปด ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ท่านรับชมและติดตามสำหรับนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ